สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก็เหลืออีก 7 วันแล้วสำหรับการเปิดรับนักเรียนรุ่นใหม่ของหลักสูตรผู้นำกระบวนทัศน์ใหม่ปีที่ 4
พวกเราก็เลยจะลองแนะนำเกี่ยวกับหลักสูตรทั้งหมดที่พวกเราเคยผ่านประสบการณ์การเรียนรู้มาอะไรเงี้ย
หลักสูตรนี้เหมาะสำหรับใคร
ก็จะเหมาะเป็นพิเศษสำหรับนักแสวงหาแหละ มันฟังดูแบบ spiritual มาก แต่ว่าคนเราหลายคนน่าจะเคยลุกขึ้นมาตั้งคำถามกับตัวเองอะว่าเราเกิดมาทำไมวะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย หรือ อาจจะเหมาะกับคนวัยทำงานก็ได้นะคะ ที่รู้สึกว่าอยู่ในกระแสหลัก แต่ว่าก็ยังรู้สึกล่องลอยอยู่ในกระแสหลักแบบไร้ทิศทางอะ แม้ว่าตัวเองจะประสบความสำเร็จเนาะ มีเงินทองใช้ เรียนจบดี ได้ทำงานตามอาชีพที่ฝัน อยู่ในเส้นทางที่ตัวเองคิดว่าใช่อะไรเงี้ย แต่พออยู่เข้าจริงแล้วมันแบบไม่เติมเต็มอะอันนี้หลักสูตรนี้ก็อาจจะมีช่วงเวลาให้คนหนุ่มสาวเหล่านี้ได้ใคร่ครวญตัวเองอะไรเงี้ย ก็ส่วนตัวถือว่าเหมาะสมกับทุกคนที่รู้สึกว่าการศึกษาในกระแสหลักไม่ได้ให้คำตอบแท้กับชีวิตอะ
แล้วคนที่แบบทุกอย่างปกติหมดเลยอย่างเงี้ยล่ะไม่ได้รู้สึกขาดอะไรแล้วเขาจะเหมาะกับหลักสูตรนี้ไหม
ส่วนตัวก็ต้องเป็นคนที่รู้สึกว่าเสียเวลากับสิ่งนี้แล้วมีค่าน่ะ ลองแสวงหา บางคนมันอาจจะยังไม่ถึงเวลานะเอาตรง ไม่ใช่ว่าหลักสูตรนี้ทุกคนต้องเรียนอะมันก็ไม่ขนาดนั้น
อืมอืม
มันสำหรับคนที่ถึงขอบหนึ่ง chapter ใหม่ของชีวิตอะ
อืม
คือสำหรับบางคนใน chapter นั้นชีวิตบทนั้นมันโอเค ก็ใช้ไปอะไรเงี้ย แต่ถ้าสำหรับบางคนที่รู้สึกมันเหมือนใกล้จะจบบทของหนังสือแล้วอะ แล้วอยากเริ่มต้นบทใหม่ของชีวิตอะ ก็ลองมาที่นี่ก็ได้ คือหมายถึงว่าเนื้อหาวิชาเรียนอะมันครอบคลุมกว้างเนาะตั้งแต่แบบตัวเอง ผู้อื่น สังคม มันช่วยเปิด perspective อะช่วยเปิดมุมมองที่เรามองต่อสรรพสิ่งรอบตัว เราอาจจะได้ค้นพบบททดสอบใหม่ วิธีการดำเนินชีวิตใหม่ ก็คือ chapter ใหม่นั่นแหละ
อืม
เนาะ หมวดแรกๆของหลักสูตรผู้นำกระบวนทัศน์ใหม่ถึงเป็นเรื่องการแบบสร้างชุมชนกัลยาณมิตรอะไรอย่างเงี้ยเนาะ มันมีเรื่องการได้ทำความรู้จักกัน ทั้งแบบระดับ ตื้นอะเช่นชื่อที่อยู่อะไรอย่างเงี้ยนะมาจนถึงรู้จักกันในระดับแบบเชื่อมโยงกันทางความรู้สึกความคิดอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็
ผ่านกิจกรรม
การตั้งกติการ่วมกันวัฒนธรรมการเรียนรู้อะไรเงี้ย
สร้างวัฒนธรรมของกลุ่ม อย่างเฉพาะเจาะจงสำหรับกลุ่มผู้เรียน อย่างหนึ่งที่ตัวเองรู้สึกว่าที่นี่ส่งเสริมให้กลุ่มนักเรียนเป็นร่วมกันน่ะ คือเป็นพื้นที่ให้ ไม่รู้ใช้คำถูกไหมนะแต่ว่าภาวนาร่วมกันน่ะ คือคนเราเวลาจะทำประโยชน์เพื่อสังคมหรือแบบจะอยู่ได้ระยะยาวอ่ะ มันต้องมีชุมชนกัลยาณมิตรอะไรอย่างเงี้ยเพื่อเตือนสติกันเพื่อยกระดับกลุ่มคนทั้งกลุ่มอ่ะ ยกระดับทางจิตวิญญาณด้วยยกระดับทางปัญญาด้วยแล้วก็ส่งเสริมซึ่งกันและกันให้ชุมชน มันอยู่ได้นานแล้วก็มั่นคงอ่ะ
วิชาการเปลี่ยนกระบวนทัศน์ของโลกปัจจุบัน
อ๋ออันนี้เบิกเนตรเลย ก็คือวิชากระบวนทัศน์ใหม่เนาะว่าเราติดอยู่กับชุดกระบวนทัศน์เก่าแล้วเราเผลอติดอยู่อย่างนั้นน่ะ แล้วกระบวนทัศน์ใหม่มันคืออะไร
แล้วมันใหม่จริงไหม
เออใหม่จริงไหมด้วย
หรือที่จริงมันคือความสมดุลของเก่าและร่วมสมัยมารวมกัน
เออ
ต่อไปการแสวงหาความรู้
เป็นวิชาที่ชอบมาก นั่งถกกันเรื่องปรัชญา ว่า อะไรคือความรู้ก่อน <laughs> ความรู้มีกี่แบบแล้วความรู้กับความเชื่อมันเป็นอะไรต่างกันยังไงอะไรเงี้ยเท่าที่จำได้นะก็สนุกอะสนุกถกปรัชญา
ต่อไปนิเวศพื้นฐาน นิเวศพื้นฐานก็เหมือนกับไปเรียนวิชาชีววิทยามัธยมต้นอะไรเงี้ยเราได้กลับมาตระหนักอีกครั้งว่าระบบนิเวศเนี่ยมันประกอบไปด้วยสิ่งมีชีวิตต่างๆที่ทำตามบทบาทของมันเองแต่ว่ามันกลับประสานสอดคล้องกันจนเกิดเป็นความสมดุลเนาะ
เป็นระบบเนาะ
เป็น ecosystem อะ
ที่ตัวเองชอบสำหรับวิชานี้คือ เรื่องเราไม่ใช่จุดศูนย์กลางของระบบนิเวศอะเราเป็นแค่ part หนึ่งชิ้นส่วนหนึ่งของระบบนิเวศที่เชื่อมร้อยอยู่ร่วมกันอะไรเงี้ย มันก็ขยายขอบเขตของสิ่งที่มองเห็นออกนอกตัวมากขึ้นเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางน้อยลงอะไรเงี้ย ตัวฉันเองหรือแม้แต่มนุษย์สำคัญน้อยลงเพราะว่าให้คุณค่ากับสิ่งที่ประกอบขึ้นในระบบนิเวศเท่าๆกัน
คือเราโตมาเรามีเลนส์ผ่านมุมมองของมนุษย์เป็นหลักนะ human centric ทุกอย่างเป็นแค่เครื่องมือของมนุษย์แต่ว่า
ใช่ใช่ใช่
เรียนนิเวศพื้นฐานเราก็จะมองผ่านมุมมองของทุกชีวิตเท่าเทียมกัน
ใช่ใช่ใช่
ต่อไปนิเวศแนวลึกก็ปูต่อมาจากนิเวศพื้นฐานก็คือนิเวศพื้นฐานเป็นตัวทฤษฎีเป็นตัวความรู้แต่ว่านิเวศเชิงลึกก็คือหลักการปฏิบัติ การเอาทฤษฎีมาซึมซับให้เป็นตัวตนเรา
อือหือ
เราจะได้ไปสัมผัสกับธรรมชาติรับถึงกลิ่นอายของมันเพื่อซึมซับความรู้สึกว่าเราแบบเล็กกระติ๋วเดียวเนาะ แล้วผลพลอยได้ก็หวังว่าจะได้เป็นทัศนคติที่เคารพธรรมชาติมากขึ้นเนาะ
มองออกนอกตัว
ต่อไปค้นหาตัวเองในธรรมชาติแห่งป่าเขา
อันนี้สนุกมาก
หลายคนบอกว่ามันเป็นไคลแม็กซ์ของหลักสูตรเนาะ เอาเป็นว่าในเชิงความคุ้มอะน่าจะคุ้มสุดคอร์สนี้กับหลักสูตรวิถีกระบวนกรละสองคอร์สเนี้ย
อ่า
เพราะว่าคอร์สเนี้ยเราจะไปแถวภาคเหนือแล้วก็ไปในป่าไม่มีคนอยู่แล้วเราก็ไปทำพิธีกรรมบางอย่างเพื่ออยู่กับตัวเองอดอาหาร4 วัน 3 คืน
In the middle of nowhere
ใช่ในที่ที่ไม่มีคนรู้
เพื่อแบบ รวมไปกับธรรมชาติแล้วก็ หนีจากทุกสิ่งอย่างเพื่อกลับเดินทางภายใน
ต่อไปการสื่อสารด้วยความกรุณา NVC
Non-violence communication
มันก็คือวิชาทำให้มนุษย์ควรปฏิสัมพันธ์กันและกันยังไงโดยที่ไม่ทำร้ายอีกฝั่งอะเนาะ ทักษะสำคัญหนึ่งอย่างของมนุษย์ที่เราไม่ค่อยได้ฝึกกันที่หลักสูตรนี้จะสอนอะคือการมองหาความต้องการที่ซ่อนอยู่ ว่าที่เราอยากได้อย่างเนี้ยเราอยากทำอย่างเนี้ยเพราะเราต้องการอะไร
ความต้องการจริงๆเลยคืออะไร
ซึ่งไม่ใช่บอกว่าเข้าหลักสูตรนี้เราจะทำได้นะหมายถึงว่ามันแค่บอกว่าที่จริงมันสำคัญ
อืม
แล้วมนุษย์เราควรให้ความสำคัญกับความต้องการของตัวเองหรือใช้เวลากับการใคร่ครวญเพื่อเข้าใจมันมากกว่านี้แล้วก็ อย่างที่สองคือแบบ หลายอย่างของความขัดแย้งหลายครั้งของความขัดแย้งมันเป็นเรื่องของการไม่แสดงความต้องการของตัวเองให้ชัดหรือว่าไม่พร้อมที่จะฟังความต้องการของอีกฝั่ง
แล้วหลายทีมากที่สุดท้ายเรากำลังสื่อสารเรื่องเดียวกันน่ะความต้องการสุดท้ายของทั้งสองคนน่ะคือสิ่งเดียวกันแต่แค่ รูปแบบปฏิสัมพันธ์มัน
แค่วิธีการ
วิธีการ
ที่ขัดแย้งกัน
มันดูขัดแย้งอะมันทำให้ฉันโกรธมันทำให้ฉันไม่พอใจอะ
มันก็เหมือนแบบเปลี่ยนโหมดของสมองเนาะว่าแบบลึกๆแล้วอะเชื่อว่าทุกคนอะ
ปรารถนาด
เขามีความต้องการบางอย่างที่ซ่อนอยู่ไม่ได้แบบประสงค์ร้ายอะไรหรอก
ี
แล้วถ้ามันหาเจอ แล้วคอนเน็กกันได้อะเราก็จะตอบสนองมันได้เนาะ
ตอบสนองให้ตรงจุดกับความต้องการของคนที่เรากำลังสื่อสารจริงๆแต่ว่า first thing first ต้องรู้ตัวเองก่อน
ต่อไปวิชาเยียวยาปมชีวิตเพื่ออิสรภาพภายใน
สนุกมาก IFS ใช่ไหม Internal Family System
เชื่อไหมว่าที่จริงตัวตนที่เราเป็นเนี่ยมันเป็นหนึ่งในอีกหลายตัวตนที่ประกอบขึ้นมาเป็นตัวเรา
อืม
วิชาเนี้ยมันทำให้เรากลับมามองสำรวจว่าที่จริงอ่ะเรามีตัวตนอะไรบ้าง ตัวตนอะไรที่เราละเลยตัวตนอะไรที่เราไม่ค่อยได้ใช้แล้วกลับมา เขาว่ากันว่าได้สื่อสารกับตัวตนพวกนั้นเนาะ ถ้าเป็นภาษาบ้านๆมันก็คงเป็นแบบเข้าใจตัวเองว่าตัวเองมีปมอะไรบ้าง
เออ
แล้วปมเหล่านี้เราจะ
อยู่กับมันยังไง
อยู่กับมันยังไงอ่ะ
อืม
ต่อไปเจริญสติพัฒนาการนำจากด้านใน ฝึกเจริญสติฝึกภาวนา 4 วัน
อืม
ในรูปแบบที่หลากหลายเพื่อหารูปแบบที่
เหมาะกับเรา
เราถนัดมากที่สุด ข้อดีคือเราทำกับเพื่อนเนาะมันก็มีพลังให้แบบ
อ๋อหมายถึงทำคนเดียวนั่นแหละแต่ว่าอยู่ในกลุ่มใช่ไหม
ใช่ใช่มันมีความเป็นสังฆาเนาะแบบ
มีสติกลุ่ม
โอบอุ้มกันอะ
แค่ encourage กันอะ
ให้ทำจนสำเร็จให้ทำจนครบ4 วัน
ตัวเองเข้าคอร์สเจริญสติกับอาประชาก็หลายครั้งแล้วเนาะทุกครั้งก็เหมือนกับการได้กลับไป reset ให้พร้อมกลับมาใช้ชีวิตต่อ คือทุกคนจะถามว่ากลับบ้านไปมันทำไม่ได้แน่
อืม
กลับบ้านไปอยู่โดยลำพังไปเจอกับสิ่งเร้ารอบๆความไม่สงบเท่า setting แบบนี้ แล้วเราจะทำยังไงอะไรเงี้ย ส่วนตัวก็ทุกครั้งก็จะได้เครื่องมือกลับมาใหม่นะคือหมายถึงว่า มันก็จะได้เครื่องอยู่เทคนิคใหม่ในการที่จะมีสติในชีวิตประจำวัน แล้วบางทีพอแบบไม่ได้เข้านานๆมันก็ลืมเนาะมันก็แบบเตลิดอะกลับมาก็เหมือนได้ reset
ไปเติมความมั่นคง
เติมความมั่นคงใช่ใช่ แต่สำหรับบางคนที่เป็นครั้งแรกอะมันก็เป็นการเปิดประสบการณ์แหละ มันได้รู้ทฤษฎีด้วยนะว่าเมื่อมันผูกเข้ากับปรัชญาของศาสนาพุทธจะเป็นยังไง สติสมาธิปัญญามันอยู่ด้วยกันยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อใช่ใช่มันมีเชิงทฤษฎีด้วย
แล้วก็
สำหรับคนที่อินเรื่องพุทธเนอะ ต่อไปวิชาที่ถือว่าเป็นจุดศูนย์กลางของหลักสูตรเนาะวิถีกระบวนกร 21 วัน
ต่อเนื่องต่อเนื่องไหมปีนี้
อันนี้ไม่ต่อเนื่องของอันนี้ไม่ต่อเนื่องคือมันจะมีแบบไม่ต่อเนื่องเพื่อคนทำงานจะได้เข้าได้แต่ว่ามันจะมีแบบต่อเนื่องที่จัดแยกออกมาจากหลักสูตรผู้นำกระบวนทัศน์ใหม่ด้วย
อ๋อปีนี้ไม่ต่อเนื่อง เข้าร่วมได้ทั้ง
ซึ่งวิถีกระบวนการเนี่ยมันก็คือการฝึกให้คนเป็นครูที่ดีเนาะฝึกให้คนมีความสามารถในการพากลุ่มสกัดความรู้กลุ่มให้ลงลึกอะไรเงี้ย ทำเป็นและมีประโยชน์มากสำหรับคนที่ทำสายครูสายอบรม
ก็คือให้ทักษะทุกอย่างที่จำเป็นสำหรับกระบวนการ ติดเครื่องไม้เครื่องมือให้กับทุกคนที่จะออกไปเป็นครูเป็นนักเปลี่ยนแปลงสังคมเป็นอะไรก็ตามที่ต้องจัดกระบวนการ แต่ในขณะที่ก็เป็น21วันที่ต้องฝึกข้างในของตัวเองเหมือนกันนะให้ไม่แบบถือดี ลดอัตตา
คือมันเป็นการรวมกันของหลายๆวิชามารวมกันเนาะแล้วก็ควบแน่นใน 21 วันก็คือมิติการฝึกสติก็มีก็คือทุกเช้าก็จะมีการนั่งสมาธิครึ่งชั่วโมง 21 วันเนาะ
จนเป็นนิสัยอะ
จนเป็นนิสัยใครที่จะแบบคันไม้คันมืออยากจัดกระบวนการจัดการเรียนการสอนแต่ไม่มีพื้นที่ให้ได้ลองของอะไรเงี้ยก็มาลองแล้วก็ได้ใบประกาศนียบัตรด้วย
สำคัญหรือเปล่าไม่รู้
แล้วก็ที่หลักๆคือได้รู้ว่าที่เราสอนมันดีจริงไหมค้นพบว่า
โดน feedback ว่างั้นใช่ไหมเออใคร
ซึ่งจะค้นพบว่ามันก็ต้องปรับปรุงแหละ
ใครดีมายังไงสุดท้ายมันก็มีพื้นที่ให้ปรับปรุงแหละ มันไม่มีคำว่าดีแล้วดีที่สุดแล้วอะไรเงี้ย แล้วก็กระบวนการก็เป็นในสไตล์ของเราเองอะไม่ใช่ว่ามาเรียนที่นี่แล้วมันจะแบบทำตามอย่างที่ พวกกระบวนการเป็นแต่ว่าเป็นในแบบของตัวเอง ในที่ทางของตัวเองนิสัยของตัวเอง
ก็พอเรียนทั้งหมด 78 วัน 20 กว่าวิชาเนี่ยเราก็จะ หลักๆมันจะเป็นเรื่องของทัศนคติที่เปิดรับต่อการเรียนรู้เนาะเปิดรับต่อความผิดพลาดแล้วก็ กล้าที่จะไปต่อกับโลกใบนี้ที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน
แล้วก็วิริยะ หมายถึงว่า เก็บสิ่งเหล่านี้ไว้ฝึกฝนเพิ่มตลอดเวลาอะไรเงี้ยแก่นที่ทุกคนพูดเสมอก็น่าจะเป็นเรื่องดึงสติเข้าใจว่าทำไมสติถึงสำคัญ ถ้าใครสนใจก็ลองสมัครผ่าน QR code ด้านล่างหรือเปล่าไม่รู้ แล้วก็ ถ้า อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมก็โทรหาพี่เจนที่เบอร์
เบอร์นี้ แล้วก็หมดเขตรับสมัครวันที่ 28 กุมภานะ หลังหมดเขตก็จะมีการติดต่อเพื่อสัมภาษณ์ แล้วก็เริ่มเรียนครั้งแรกวันที่ 4 มีนา
หวังว่าพวกเราจะได้พบกันค่ะ สวัสดีค่ะ
หลักสูตรเนี้ยมันมาตั้งแต่หลักสูตรภาษาอังกฤษที่รับคนต่างชาติมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2559 แล้วหรือปี 2016
แต่มันก็ทำต่อเนื่องมาตลอดเนาะ
ใช่ใช่ทำต่อเนื่องมา 2-3 ปีแล้วก็
ทำทุกปี
พอหลักสูตรมันเริ่มอยู่ตัวอาจารย์ประชาก็เริ่มคิดว่าจะทำเป็นหลักสูตรภาษาไทยขึ้นมา ก็เริ่มตั้งแต่ปี 2561 แล้วก็ 62 63 ปีนี้ถือว่าเป็นปีที่ 4 แล้ว